การจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเป็นการแข่งขันทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีระดับอวสและปวส นะครับ ได้รับมอบหมายนะครับวิทยาลัยพณิชยการชลบุรีได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ ดำเนินงานในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ผอ.เนี่ยค่ะในนามประธานขอชื่นชมทุกทีมนะคะที่เราผ่านเข้ามาได้ถือว่าวันนี้ที่เรามายืนอยู่ตรงจุดนี้ค่ะเราเป็นสุดยอดนะคะเป็นสุดยอดของเด็กอาชีวะเราที่เราเป็นตัวแทนในระดับภาคจนมาถึงระดับชาติ